ครับวันนี้เราจะมา โชว์ skill แอดนะครับ แอดโซนิกโบในตำนาน ก็ประมาณนี้ครับ นี่อัพแค่สองเองนะครับ ของเดิมๆครับ ของเดิมครับ ไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้น ของเดิมนี่มัน มันแล้วแต่สายอาชีพนะครับ แล้วแต่มันจะส่งผลเปล่า ผมใส่ไปงั้นแหละ ผมยังไม่ได้สนใจ อันนี้ที่จริงมันไม่ตรงกับสายเลยครับ นี่มันบวก critical ของผม เดินสายมีด ผมจะเน้น strength ครับ strength แล้วผม จะอัด INT ต่อไปครับ ผมจะใช้ skill อย่างเดียวครับ เป็นแนวทางนะครับ นำไปเล่นกันได้ครับ สูตรนี้ครับ ถ้าใครชอบก็เอาไปเล่นได้ครับ ปั้นตัว เล่นได้ครับ ถ้าใครชอบสายนี้ครับ ไม่ชอบตีชอบใช้ skill ครับ อันนี้อันนี้ตั้งนานตั้งนานไม่มี INT นะครับ ดูครับหลอดสีฟ้า เอช พี เลยครับ ไม่มีการหมด มันได้หมวกด้วย หมวกเพิ่ม เอช พี หมวกฟรีครับ เนี่ย มันก็เลย เอช พี ใช้ไม่เปลืองครับ แอสนี้ skill อย่างเดียวนะครับ นำไปเล่นได้นะครับ นี่ครับ status นะครับ ต่อไปอัพ strength ยาวๆเลยครับ แล้วลงได้ INT ครับ เด็กลองทดสอบแล้ว สี่สิบ ตีงูยังไม่โดนเลยครับ เนี่ยครับ ใช้ skill ได้ทันใจนะครับ พูดง่ายๆไล่ตบบอสไล่ตบคนแล้ว วิ่ง skill อย่างเดียวเลย